พอเรามีคีลอยด์แล้วเนี่ยระหว่างยาทากับซิลิโคนเจลชีทคุณหมอแนะนำอะไรมากกว่ากัน ผมต้องบอกว่าเป็นแล้วแต่ความสะดวกของเราครับอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีแผลเป็นในบริเวณที่เราจะขยับเยอะๆ เคลื่อนไหวเยอะๆหรือว่าบริเวณใบหน้า การใช้ซิลิโคนที่แบบเป็นแบบทานะครับยี่ห้อใดก็ได้นะครับทาเข้าไปหรือว่าทาตรงแขนเนี่ยอาจจะมีความสะดวกกว่าการใช้แผ่นแปะนั่นเองนะครับเพราะว่าลองจินตนาการดูนะครับถ้าเราต้องขยับบริเวณนั้นบ่อยๆ แล้วมีแผ่นค้างเอาไว้ อาจจะใช้งานลำบากครับหรือว่าบริเวณใบหน้า การที่มีแถบๆลงมาอาจจะรบกวนการแต่งหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับในทางกลับกันครับถ้าเกิดว่าเป็นบริเวณที่ไม่ได้เคลื่อนไหวนะครับอยู่กับที่แล้วก็อยู่ในร่มผ้า ส่วนใหญ่แล้วตรงนี้เรามักจะแนะนำเป็นแผ่นแปะซิลิโคนเจลชีทมากกว่านะครับเช่นบริเวณหน้าท้องหรือว่าบริเวณตรงฐานเต้านมนะครับถามว่าเพราะอะไรนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยนะครับมันช่วยให้การใส่เสื้อผ้าเนี่ยสบายขึ้น แล้วก็การแนบของแผ่นเนี้ยอยู่ได้ยาวนานนะครับตลอดเวลานะฮะซึ่งมันก็ช่วยอำนวยความสะดวกให้เรานะครับไม่ต้องคอยทาบ่อยๆนั่นเองนะครับแผ่นก็แปะได้ แล้วก็ที่สำคัญเวลาก่อนอาบน้ำก็ลอกออกนะครับอาบน้ำเสร็จปุ๊บซับให้แห้งทุกอย่างเสร็จปุ๊บเอาแผ่นเดิมเนี่ยกลับมาแปะได้นั่นเองนะครับยังไงก็แล้วแต่ความสะดวกของเรา ส่วนการศึกษาเปรียบเทียบนะครับถ้าเกิดมีคนสงสัยว่าเคยมีไหมในแผลเดียวกันมาครึ่งหนึ่งแปะแผ่นซิลิโคนครึ่งหนึ่งเป็นตัวทานะครับมีการศึกษาในระดับหนึ่งนะครับพบว่าไม่ได้แตกต่างกันนะครับขอให้เราเนี่ยดูแลตัวเองใส่ใจในการดูแลตัวเอง พบว่าดีขึ้นแน่นอนนะครับ